นี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์น้ำดื่มคุณภาพ
เมื่อวันที่ 28 ตุลาคม 2558 ที่ผ่านมา เป๊ปซี่โคลาไทยเทรดดิ้งจำกัดผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องดื่มชั้นนำในเครือเป๊ปซี่โค อาทิเป๊ปซี่เมาน์เทนดิว มิรินดา และเซเว่นอัพ ร่วมผนึกพันธมิตรกับบริษัท TTC น้ำดื่มสยาม ผู้ผลิตน้ำดื่มและน้ำแร่รายใหญ่ของไทย เปิดตัวผลิตภัณฑ์น้ำดื่มอควาฟิน่าแบรนด์ชั้นนำระดับโลกที่ครองแชมป์แบรนด์น้ำดื่มอันดับหนึ่งในสหรัฐอเมริกา ในช่องทางร้านสะดวกซื้อ ภายใต้สโลแกน สะอาดใสมั่นใจ พร้อมกันนี้ยังได้พาสื่อมวลชนเยี่ยมชมกระบวนการผลิตน้ำดื่มอควาฟิน่าด้วยนวัตกรรม Hydro 7 กับ 7 ขั้นตอนเทคโนโลยีการกรองที่ล้ำสมัย ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของเป๊ปซี่โค ณ โรงงานแห่งใหม่ของบริษัทน้ำดื่มสยามที่มีมูลค่ากว่า 800 ล้านบาท โดยนายสมชัยเกตชัยโกศลผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดกลุ่มธุรกิจเครื่องดื่มเป๊ปซี่โคลาไทยเทรดดิ้งจำกัดเปิดเผยว่า การเปิดตัวอควาฟิน่าในประเทศไทยครั้งนี้ ถือเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ระดับ global ของเป๊ปซี่โคในการสร้างการเติบโตทางธุรกิจ โดยมุ่งตอบสนองกระแสความตื่นตัวของผู้บริโภค ที่หันมาใส่ใจในสุขภาพมากยิ่งขึ้น และมั่นใจว่าอควาฟิน่าจะกลายเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ระดับโลก ที่ช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับธุรกิจเครื่องดื่มของเป๊ปซี่โคในประเทศไทย
ครับวันนี้ทางบริษัท PepsiCo เองนะครับก็มีรู้สึกมีความภูมิใจนะครับที่ได้มีการเปิดตัวสินค้าใหม่นะครับในเครือของ Pepsi นะครับคือน้ำดื่ม Aquafina นะครับน้ำดื่ม Aquafina เนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์ระดับโลกนะครับของ Pepsi เองนะครับซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งใน 22 flagship brand ของ Pepsi นะครับซึ่งมีมูลค่าการตลาดที่มากกว่า 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือว่ามากกว่า 36,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็ด้วยตัวสินค้าตัวนี้เนี่ยทาง Pepsi เองเนี่ยมีความมั่นใจนะครับในเรื่องของคุณภาพของสินค้านะครับด้วยลิขสิทธิ์หรือสิทธิบัตรในเรื่องของการผลิตนะครับด้วยเทคโนโลยีที่เรามี Hydro 7 นะครับระบบการกรองที่มีคุณภาพนะครับถึง 7 ขั้นตอน ซึ่งจะสามารถที่จะนำเสนอสินค้าที่มีคุณภาพสู่ผู้บริโภคได้ครับ